สวัสดีครับพี่น้องทุกคนครับมื้อนี้มาเบิ่งเพิ่นขายอาหารเหนือครับ เป็นข้าวซอยไส้อั่วตำขนุนน้ำพริกอ่องลาบหมูพี่น้องครับมาเบิ่งครับพี่น้องครับเบิ่งครับมีคนมาซื้อพี่น้องโอ้ยครับปลาคัดไส้อั่วพี่น้องครับ ไส้อั่วเพิ่นว่าสี่สิบห้าบาทว่าซั่น ทางพี่ก็จะเป็น ส้มหมูพี่น้องครับแหนมครับทางพี่ครับ มาแต่แซ่บหลายครับพี่น้องครับมื้อนี้ครับ แซ่บหลายครับนี่ครับ ขายดีไหมป้าวันนี้
พอได้อยู่
พอได้อยู่นะ <laughs> ตลอดเลยโอ้วันนั้นมาเกลี้ยงหมดเลยอ่ะ วันนี้ยังมันยังเช้าอยู่นะมันยังไม่นั่นเนาะ
ใช่
สายๆนู่นละอืมครับกับข้าวเพิ่นครับ
วันอาทิตย์
อ
ขายจืนบ่ายโมงอะค่ะ
ม เจ้าอืมขายอาหารเหนือขายดีอยู่แล้วอาหารเหนืออืม ตำขนุนน่าอร่อยเนาะ ตำขนุนนะ
สี่สิบบาทเอง
อืม อันนี้ชื่ออะไรป้าเนี่ยกับข้าว
น้ำพริกอ่องค่ะ
น้ำพริกอ่องใช่ไหม
ค่ะ
อันนี้คือ
ตำขนุน
ตำขนุนโอ้แล้วนี่ครับ
ข้าวซอยน้ำเงี้ยว
ข้าวซอยน้ำเงี้ยว
ขอค่ะอันนี้คุณนี่บอก
โอ้อันนี้น้ำน้ำเงี้ยวข้าวซอยเนาะ
ซอย
โอ้พี่น้องครับมึงนะครับทางพี่ก็เป็นสมพักพี่น้องครับ อาหารบ้านเราเนาะ นี่ครับกำลังใส่เป็นชุดเป็นชุดชุดกี่บาทป้าเนี่ยแบบนี้
ห้าสิบห้า
ห้าสิบห้าเนาะชุดหนึ่งเนาะโอ้นะครับ ครับนี่ครับบรรยากาศครับ เป็นมาขายของเปิดรถท้ายรถเลยพี่น้องครับเป็นท้ายรถเฮ็ดอย่างดีเลยครับมีหลังคามีประตูปิดเปิดครับข้างบนครับ ประตูปิดเปิดเลยครับข้างบนครับ ทางพี่ก็จะเป็น อ่าระเบียงออกมาพี่น้องครับว่างกับข้าวกับน้ำครับ อืม นี่ครับนี่ชื่ออะไร
ขนมจีนน้ำเงี้ยวพี่
อ๋อขนมจีนน้ำเงี้ยวพี่น้องครับนี่ครับขนมจีนน้ำเงี้ยวครับแต่แซ่บแต่แซ่บครับเนี่ยหม้อเป็นไส้ครับ มีเห็ดมากครับนี่ครับ เป็นคู่กันเลยครับ แต่แซ่บหลายพี่น้องครับคลิปนี้พี่น้องเห็นแล้วอยากกินน้ำก็ คอมเมนต์มาได้เด้อพี่น้องเด้อครับ คอมเมนต์มาคุยกันครับนี่ครับบรรยากาศเพิ่นมาซื้อกับข้าวเป็นข้าวอาหารเหนือพี่น้องครับ อาหารเหนือเมื่อไกลพี่น้องครับ นะครับ ร้านเพิ่น เฮ็ดอย่างดีเลยครับนะครับ ถ้ารถเฮาสามารถที่จะไปดัดแปลงรถเฮาได้พี่น้องครับดัดแปลงรถเฮาไปขายจั่งซี้ล่ะพี่น้องครับ แล่นตลาดนำเพิ่นนำหมู่บ้านพี่น้องครับ เฮาขายเป็นอาหารอีสานพวก ตำบักหุ่งหรือว่าเป็นซุปหน่อไม้เอ่อแกงหน่อไม้ส้มแกงนั่นแกงนี้พี่น้องครับแกงเขียแกงหยังว่าไปพี่น้องครับเฮ็ดคล้ายๆเพิ่นพี่น้องครับนี่ครับเป็นแนวทางในการ อ่าค้าขายครับในช่วงเฮา วัยเกษียณพี่น้องครับเอาวัยเกษียณอายุสักห้าสิบหน่อยๆพี่น้องครับมาเฮ็ด ขายกับข้าวกับน้ำคือเพิ่นพี่น้องครับนี่ครับ เฮ็ดดีๆครับเป็นครอบครัวครับ ผัวกับเมียครับ โอ้ตาแซ่บหลายตัวนี้พี่น้องครับ ตาแซ่บหลาย แซ่บตาแซ่บพี่น้อง คลิปนี้พี่น้องชื่นชอบกดแชร์กดติดตามกดติดใจเป็นกำลังใจให้ด้วยครับเด้อพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้บ่าวกำธร อีสานบ้านส้มกบขอสวัสดีครับ